อ่าเพื่อนๆลองทายซิว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับ ดูแววว่า คงอร่อยน่าดูนะครับผม ว้า เพื่อนๆ เพื่อนๆครับ ฝนตก เพื่อนๆครับตอนเช้าอย่างนี้นะครับ ต้องดื่มกาแฟหน่อยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ในป่าดิบ แห่งหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้จะมีลำห้วยอยู่ตรงนี้นะครับข้างล่างนะฮะ อ่าผมก็เลยเลือกเป็นที่ที่ ผูกเปนะครับผมเพราะว่ามันใกล้ลำลำน้ำดีนะครับ จะได้ไม่ขัดน้ำนะครับ อ่า เมื่อกี้เดินขึ้นมาก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็ เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวผมขอผูกเปก่อนนะครับผูกเปตรงนี้นะฮะ แล้วก็ อ่ากางพวกผ้าใบนะครับโอเคครับ ครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ได้ ผูกเปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะชันนิดหนึ่งนะแต่ว่าสามารถที่จะ ผูกเปตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปสำรวจพื้นที่แถวนี้นิดหน่อยนะครับ เห็นว่ามีลำห้วยอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับไปดูกันนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ น้ำใสมากครับ ห้วยเล็กๆตรงนี้นะครับ มันใสมากครับผม โอเค เย็นชื่นใจแล้วนะครับ ครับ เพื่อนๆครับมันมีตอไม้ ล้มตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ ตะไคร่ป่านะครับผมมันขึ้นเต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวผมวางจะเข้าไปนั่งตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำอะไรกินนิดหน่อยนะครับ วันนี้ผมจะ ใช้แก๊สแล้วกันนะครับไม่ก่อไฟดีกว่านะครับเพราะว่า ฝนตกเนี่ยไม้มันชื้นหมดเลยนะครับ ไม่น่าจะก่อไฟได้นะครับน่าจะลำบากนะครับ ตรงนี้นะครับวิวน่าจะสวยดีนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นยานะเนี่ยนี่ นี่นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับนี่ สามารถที่จะนั่งได้โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวขอนั่งพักผ่อน สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ จะทำอะไรกินบนนี้นะครับน่าจะ โอเคนะครับเพราะว่ามันยกสูงดีนะครับไม่ต้องเกาะไฟนะครับใช้แก๊สดีกว่านะครับฝนตกอย่างนี้หา หาฟืนเปียกนี้มันก่อไฟน่าจะลำบากอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอนั่งชิวๆตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับมันเย็นมากครับ แต่ว่าป่าดิบชื้นนี้นะครับ พวกยุงหรือว่า แมลงพวกนี้มันเยอะมากนะครับผมนี่กัดผมหลายตัวแล้วนะครับ ต้องเอายาพ่นยุงนะครับสเปรย์กันยุงนะมาฉีดตัวนะครับ เพราะว่า เวลามันกัดอย่างเงี้ยมันคันมากครับผมเวลามันกัดนะครับ ก็เวลาพ่นยุงเนี่ยมันก็บรรเทาขึ้นนิดหน่อยนะครับยุงไม่มาใกล้เลยนะครับ ครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยวผม จะทำอะไรกินนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเริ่ม เย็นแล้วนะครับผม อ่าวันนี้ผมจะทำอะไรกินเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่า จะเป็นอะไรนะครับและก็จะอร่อยแค่ไหนนะครับผม โอเคตอนนี้ผมกำลัง อ่าต้มน้ำนะครับเพราะว่าน้ำจากข้างล่างนี่ครับ ที่ตัดมาเนี่ยจะมีพวกปรสิตอะไรพวกนี้ต้องต้มให้มัน เดือดก่อนนะครับเราจะได้ฆ่าพวก อ่าเชื้อโรคเชื้อราหรือเชื้อปรสิตที่อยู่ในน้ำนะครับให้มันตายจะได้ดื่มได้นะครับเพราะว่า ผมกระหายน้ำมากนะตอนนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำอาหารกันนะครับผม ดูนะครับจะเป็นเมนูอะไรวันนี้ ต้องรอดูนะครับผม หอมมากครับ อืมควัน อ่าเพื่อนๆลองทายซิว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับผม <laughs> น่าอร่อยนะครับ โอเคหอมได้ที่แล้วนะครับผม นี่นะครับเมนูผมวันนี้นะครับเพื่อนๆครับ รอดูนะครับว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะครับ ลองชิมก่อนนะครับ ผมจะใส่พริกนะครับให้มันดูสวยงามขึ้นหน่อยนะฮะนี่ เพราะว่าผมเป็นคนกินเผ็ดด้วยนะครับเพราะว่าใส่พริกแล้วอาจจะ เผ็ดเยอะขึ้นนะครับผม ว้า เมนูนี้นะครับผมว่าน่าจะอร่อยนะครับ อ๋อที่เคยทำมา อร่อยใช้ได้นะครับครั้งนี้ ผมว่าไม่น่าผิดหวังนะครับน่าจะอร่อยนะครับ เพราะว่าครั้งนี้ น่าจะไม่ผิดหวังนะครับอาจจะอร่อย เหมือนเดิมนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราต้องใส่ปลากระป๋องด้วยนะครับ หลายคนอาจจะเดาออกแล้วนะว่าเป็นเมนูอะไรนะผม เมนูนี้ ขนมจีนนะฮะ <laughs> ขนมจีนปลากระป๋องครับผม นี่ เสียดายนะครับเสียดาย ปลากระป๋องฮะต้อง ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับ โอเค อ่า อืมแซ่บหลายครับ อืมร้อนครับแต่ว่ามันอร่อยนะครับผม ว้าอากาศเย็นๆแล้วก็ ขนมจีน น้ำขนมจีนอย่างนี้นะครับ อร่อยน่าดูนะครับผมดูแล้ว อืม เพื่อนๆดูสิครับ น้ำมันเดือดนะฮะ ดูแววว่า คงอร่อยน่าดูนะครับผม ดีนะ ต้องต้มให้น้ำมันเดือดเยอะนะครับเพราะว่าน้ำลำห้วยอาจจะมีพวกปรสิตนะครับผม นี่ครับ อืมแซ่บหลายครับ โอเคครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ก็ อ่าสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกิน ขนมเส้นแล้วนะครับอาจจะไม่มีพวกผักชีโรยหน้านะครับผม เพราะว่า ผมไม่ได้เตรียมมาด้วยนะ ใส่อย่างนี้เลยนะครับ ว้าว โอ้โห น้ำแดงมากครับผม นี่ครับ อ่าแล้วก็ นี่ปลากระป๋องครับครับ อืม โอเคนะครับผม ดูดีนะครับ เป็นอาหารในป่าที่ผมว่ามันอร่อยนะเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ อร่อยน่าดู โอเคผมลองชิมก่อนนะครับ อาหาไม่แท้ไม่ไม่ธรรมดานะครับนี่ อร่อย ว้า โอ้ โอเคครับเพื่อนๆครับ อ่าตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมต้อง ทานข้าวเย็นแล้วนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านฮะ มากินด้วยกันนะครับถ้า ถ้าหิวข้าวอยู่นะครับผม อืมแต่ร้อนนิดหนึ่งนะครับแต่ว่ารสชาติอร่อยนะครับ อืม อร่อยใช้ได้ครับ ไม่ใช่อร่อยใช้ได้นะครับอร่อยเลยนะครับเนี่ย แซ่บมากครับ อืม อร่อยสุดๆนี่นะครับ เส้นเล็กนะครับ ขนมเส้นขนมจีนนะครับเส้นเล็ก เครื่องนี้ผมทำเป็น อ่าเครื่องน้ำงิ้วนะครับผม อืม อร่อยมาก อ่า นี่ครับ อยาก อยากให้มากินด้วยกันนะครับ เพราะว่ามันอร่อยจริงๆนะครับ ไม่ได้โม้นะครับ <laughs> อ่า ว้า เพื่อนเพื่อน เพื่อนครับ ฝนตก <laughs> ต้องเข้าไปที่เปแล้วนะครับผม ฝนตกเยอะมาก อืม อืมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ดู ข้างบน โอ้ ตกตกตอนที่กินข้าวพอดีนะครับ ดูนะครับป้า โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกินแป๊บหนึ่ง อืม อืม ยังไม่อิ่มเลยนะครับฝนมันตกก่อนนะครับผม รีบกินแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเปียกหมดนะครับ อืม อืม ลงกันลงกัน ฝนตกฝนตก ว้า เพื่อนเพื่อน ดูผมจะกินข้าวยังไม่เสร็จเลยนะครับฝนมันตกก่อนนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับว้า ต้องหนีฝนนะครับมากินตรง เปนะครับผมเนี่ย ยังไม่เสร็จเลยนะครับผม โอ้ย ครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้ผม หนีฝนมานะครับแล้วก็อากาศก็ เริ่มเย็นแล้วนะก็เลยต้องใส่ผ้าหนาอย่างนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้มันมืดมืดนะมองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วนะฮะ ก็เลยต้องเปิดอ่าไฟฉายนะครับเพื่อที่จะกินอะไรนะครับ กินไม่อิ่มเลยนะครับเมื่อกี้กำลังอร่อยนะครับ <laughs> เลยต้องหนีฝนก่อนแต่ว่าฝนมันเริ่มซาๆแล้วครับตอนนี้ อืม อร่อยมาก สานต่อความหิวเรานะครับ <laughs> เมื่อกี้หนีฝนเลย ไม่อิ่มเท่าไหร่นะครับต้องกินต่ออีกนะครับ อืม เผ็ดใช้ได้ครับ ฝนตกเมื่อกี้เยอะอยู่นะครับผม อืม อืม อร่อยมาก อืม อร่อยมากเพื่อนๆ อืม กลางสายฝนอย่างนี้นะครับ อืม อร่อยจริงๆนะฮะ ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้มันดึกแล้วนะฮะ รู้สึกว่าอากาศมันหนาวนะฮะ แล้วก็ฝนก็หยุดแล้วนะฮะ แต่ว่ามันจะลื่นนิดหนึ่งนะตรงนี้ ทำให้เดินลำบากนิดหนึ่งนะ เห็นไหมฮะ มันลื่นตรงนี้นะ นี่ ลื่นมากครับ บรรยากาศตอนกลางคืนก็ ประมาณนี้นะฮะเนี่ย ก็คือผ่านป่าไม้แถวนี้นะครับ ก็ ชุ่มฉ่ำอยู่นะฮะเนี่ย โอเคนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวยังไงผมคิดว่า ผมจะต้องหลับแล้วนะครับเพราะว่ามันเริ่ม จะเย็นแล้วก็ดึกแล้วนะครับ ก็ยังไงก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าเลยกันนะครับขอให้ ทุกท่านนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับ อ่าขอให้ฝันดีนะครับยังไงก็ เจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับ ทุกคนนะครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้มัน เช้าแล้วนะครับ รู้สึกว่าอากาศเย็นมากนะครับตอนเช้าอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวผมจะต้อง อ่าดื่มอะไรนิดหน่อยนะครับเพราะว่า อากาศมันหนาวนะครับตอนเช้าอย่างเงี้ยครับ ดื่มอะไรให้มันอุ่นนิดหน่อยนะครับ ตอนเช้าก็เสียงนกอะไรพวกนี้ร้องนะครับตอนเช้าๆเลยนะครับ เมื่อคืนก็ ฝนตกปล่อยๆมานิดหน่อยนะครับไม่ได้ตกเยอะครับ ช่วงประมาณสัก เที่ยงคืนนะตีหนึ่งนะประมาณนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะดื่มอะไรก่อนนะครับ เพื่อนๆครับตอนเช้าอย่างนี้นะครับ ต้องดื่มกาแฟหน่อยนะครับ กาแฟที่ผมต้มน้ำเมื่อกี้นะครับแล้วก็ชงนะตอนนี้ อ่าน่าจะสดชื่นนะฮะเพราะว่า อากาศตอนเช้าๆอย่างนี้นะครับมันเย็นมากครับ อืม ใครหนาวได้นะครับ ตอนเช้าอย่างเงี้ยนะครับ ดื่มกาแฟอย่างเงี้ย จะร้อนนิดหน่อยนะครับ ครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยว ผมจะเก็บ อ่าผ้าใบแล้วก็เปลนะครับ แล้วก็ต้องจากกันแล้วครับ วันนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับ ใครที่ไม่สบายนะครับ ที่กำลังดูคลิปผมอยู่นะครับ ก็ขอให้ อ่า สุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็หายจากป่วยไข้ไวๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขในการดูคลิปผมนะครับ ก็ ใครที่อ่า อ่าเพิ่งเข้ามาดูนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กด อ่ากดไลค์กดแชร์ช่อง Doi Matters นะครับผม ยังไงก็ ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับ วันนี้ก็คงต้องลากันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะฮะที่ดูคลิปผมนะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับผม